เปิดวาร์ปขนมศศิกานต์ภรรยาครูเต้ยประวัติไม่ธรรมดา ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีหลังจากที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังครูเต้ยหรือครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนกได้มีการจัดแฟนมีตติ้งวันเกิดพร้อมกับถือโอกาสนี้เปิดตัวลูกสาววัยหนึ่งขวบน้องตั้งใจและภรรยาสาวสวยขนมศศิกานต์บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับเป็นจำนวนมากวันนี้จะพามาทำความรู้จักกับขนมศศิกานต์ดาวมหาวิทยาลัยอย่างให้มากขึ้นกันสักหน่อย ประวัติขนมศศิกานต์แฟนครูเต้ย ขนมมีชื่อจริงว่าศศิกานต์ กนิษฐ์สุนทร จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีวิทยา สอง กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการสาขาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ขนมมีตำแหน่งเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมเลยทีเดียว โดยเธอมีความสามารถพิเศษคือการต่อยมวยซึ่งเป็นทักษะด้านกีฬาที่เธอถนัด โดยเธอมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นแอร์โฮสเตสเมื่อเรียนจบ ถึงแม้เธอจะเป็นดาวมหาวิทยาลัยแต่เธอก็ทำตัวเป็นนักศึกษาคนหนึ่งไม่ได้พิเศษอะไรเพราะเธอมีความคิดที่ว่าคำว่าดาวมหาลัยสำหรับขนมไม่ได้มีสิ่งไหนแตกต่างกับคนอื่นเราก็ยังไปเรียนปกติใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนอื่นๆ แต่เราแค่มีหน้าที่บางอย่างที่ต้องทำไม่ใช่เพื่อตัวเราแต่เพื่อทุกคนในมหาวิทยาลัยนอกจากนั้นเธอยังมีทัศนคติเรื่องความสวยว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจเขาจะดูดีมากๆต่อให้ใส่แค่ชุดธรรมดาและไม่แต่งหน้าเลยก็ตามเอาจริงๆหนมเชื่อมาตลอดว่าทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองผู้หญิงเราจะดูสวยที่สุดเวลาที่รักตัวเองความสวยที่มาจากข้างในเลยสำคัญกว่าหน้าตา